ส่งอิทธิพลและความฮอตไม่แผ่วเลยนะคะสำหรับพระเอกดังเซียวจ้าน ซุปตาตัวท็อปของแดนมังกรค่ะ ที่ตอนนี้ผลงานปังๆมากมายนะคะ ทั้งซีรีส์โฆษณาถ่ายแบบ ถ่ายพรีเซนเตอร์ ไม่แปลกใจนะคะที่เซียวจ้านครองบัลลังก์อันดับที่หนึ่งในฐานะนักแสดงซีรีส์ยอดนิยมในโลกออนไลน์ครึ่งปีแรก ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เซียวจ้านยังคว้าตำแหน่งผู้ชายที่หล่อที่สุดในโลก อันดับที่หนึ่งไปครอง จากผลโพลของนูเบียแมกกาซีนอีกด้วยค่ะ และล่าสุดนะคะเซียวจ้านก็ทำสาวน้อยสาวใหญ่สาวแท้สาวเทียม แตกตื่นทั้งเอเชียแล้วค่ะ กับเซตภาพหล่อละมุนสไตล์ผู้ชายทาสแมว เล่นกับน้องถั่ว โพสต์ผ่านเว่ยป๋อ พร้อมแคปชั่นสั้นๆ ไม่เจอกันนาน ช็อตนี้ทำเอาแฟนๆ แอบอิจฉาน้องถั่วกันเพียบนะคะ จนอยากจะเกิดเป็นน้องแมวกันเลยละจ้า
ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ